สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ vlog ของผมอีกแล้วนะครับผมใน EP ที่ 4 ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมถึงหายไปแล้วมาอัดทีเดียวตอนนี้เพราะว่าคือตอนนี้ผมปี 3 แล้วตอนอัดครั้งล่าสุดนั้นก็น่าจะปี 1 ถามว่าทำไมเว้นไว้นานขนาดนั้นคือขี้เกียจตัดโอเค ทีนี้ผมก็กำลังจะได้กลับไปที่เชียงใหม่แต่ว่าผมต้องลุ้นว่าอาการเหมือนเป็นไข้เพราะงั้นผมต้องลุ้นว่าผมจะไปตรวจ ATK ผมจะเป็นโควิดหรือไม่ถ้าผมเป็นโควิดผมจะอดไปและคลิปนี้ก็จะไม่ได้เห็นนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย ก็คือตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายเข้ามาที่หอใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ทำการจัดของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผ่านมาประมาณ 2-3 วันได้แล้วนะครับหลังจากที่ผม ย้ายมาอยู่ที่หอใหม่นี้นะครับผมก็ใกล้จากสถานที่เดิมตอนปี 2 ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรครับก็คือมาใกล้มอมากขึ้นทำให้ผมเดินทางได้สะดวกนะครับผมและแต่ว่าวันนี้คือหลักๆจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการย้ายหอหรืออะไรเพราะมันน่าเบื่อไปแล้วถ้าเกิดอยากดูก็คือไปดู EP 1นู่นไอ้พวกเฟชชี่อะไรเงี้ยนะครับย้ายเข้าหอ <laughs> นะครับเพราะงั้นผมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือที่ผมไม่ทำคลิป EP 4 เพราะว่าปี 2 นั้นมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับแล้วก็เหตุผลต่อมาก็คือผมขี้เกียจทำคลิปใช่คือผมอัดแล้วแต่ผมก็ขี้เกียจตัดก็เลยไม่ทำแม่งละก็เลยคิดว่าน่าจะมาเริ่มที่ ปี 3 แล้วกันเพราะคิดว่ามันน่าจะมีอะไรเพิ่มมากขึ้นมั้งก็เลย EP นี้จะเป็น 3.5 แบบโง่ๆนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับก็คือจะนั่งเล่าให้ฟังมีฟุตอะไรให้ดูนิดหน่อยคือมันไม่ค่อยมีอะไรเผื่อใครอยากจะนั่งฟังผมเล่าหรืออะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะครับแบบติดตามข่าวสารอะไรบ้างๆนะครับอะไรอย่างงี้คือช่วงปี 2 เนี่ยคือผม ยุ่งคือมันก็ยุ่งตลอดแหละนะครับบางทีผมก็ว่างแต่ผมก็เล่นเกมนึกออกไหม <laughs> ก็คือผมว่างแต่ว่ามันก็แบบมีโปรเจกต์มีอะไรเยอะนะครับก็จะเล่าให้ฟังว่าช่วงปี 2 เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยคร่าวๆนะครับก็คือสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคือผมได้ทำงานพวกแบบว่า 2D animation เป็นงานกลุ่มนะครับเพราะว่ามันงานค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็วิชา Composite นะครับผมก็คือเป็นวิชาที่เรียน After Effects ที่ต้องทำ CG นะครับซึ่งช่วงนั้นผมก็อยู่บ้านและเพื่อนๆบางส่วนก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่ทำให้เพื่อนผมต้องปล่อยให้เพื่อนๆเนี่ยทำคลิปไปแล้วผมก็นั่งตัดต่ออยู่บ้านซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากจริงๆถ้าเกิดว่าผมได้อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีคอนเทนต์อะไรได้ดูเยอะแยะคือผมกลับมาบ้านย้ายออกมาจากหอแล้วก็อยู่ที่บ้านเลยนะครับเพราะงั้นก็จะไม่มี footage อะไรน่าสนใจเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องราวอะไรแบบน่าเบื่อพอสมควรเลยโอเคอันนี้คือคลิปที่ตัดไปเพิ่มนะครับก็ มารู้ตัวตอนที่ตัดต่อนะครับ คือผมลืมพูดเป็นเลยนะครับผมก็คือตอนเทอม2เนี่ยเราจะได้ทำเป็นงาน 3 มิติด้วยนะครับผมก็คือเรียนมายานั่นเองปั้นโมเดล 3 มิติ แล้วงาน final เนี่ยก็คือ low poly รถแอนิเมชันรถอะไรเงี้ยนะครับประมาณก็เอาสั่งสมความรู้ที่เรียนมาตลอดทั้งเทอมแล้วก็เอามาทำเป็น final project นั่นเอง แต่ว่าไปย้อนฟังในไลฟ์ก่อนๆได้ แต่อันนี้ไม่แปะลิงก์นะเพราะว่าจำไม่ได้ว่าอยู่ไหนก็ประมาณนั้นแล้วกัน อันนี้ก็คืออีกงานหนึ่งที่ได้พบเจอสำหรับปี 2 นะก็นับว่าไม่ง่ายไม่ยากนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าก็ งานหรือว่าอะไรสิ่งที่เรียนต่างๆนานาเนี่ยเผื่อใครอยากรู้เนาะสำหรับเกี่ยวกับว่าตอนที่แคมป์เนี่ยสาขาแอนิเมชันเนี่ยตอนที่อยู่ปี2เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือโปรเจกต์มันจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทำงานกับกลุ่มเพื่อนนะครับเรียนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันมีวิชาเรียนตัวเรียนร่วมนะครับผมที่แบบว่าจำเป็นที่จะต้องเรียนเพื่อที่จะเป็นหน่วยกิตบังคับอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่แบบหลายๆคนอะไรเงี้ยวิชาต่างๆนานามันมีทั้งวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยหรืออะไรเงี้ยครับเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ยแต่ผมก็ลงอะไรก็ไม่รู้วิชาอะไรไม่รู้แต่ละอย่างโคตรแย่เพราะงั้นก็ลงในสิ่งที่คุณคิดว่าชอบนะครับก็อย่าเลือกอะไรที่แบบตามเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยนะกันต่อมาเนี่ยคือผมอยากจะบอกว่าวิชา 2D Animation เนี่ยของปี2เนี่ยมันแบบว่า มันค่อนข้างสั้นเหมือนกันนะแต่ว่างานเนี่ยบางทีมันก็เหมือนสุ่มเสี่ยงดวงชัดๆเลยนะครับผมตอนช่วงที่ทำงานกลุ่มก็คือเราได้สุ่มโดนสุ่มทีมนะครับผมก็ทุกทีมแหละนะครับผมก็จะโดนสุ่มสมาชิกนะครับแล้วก็จะตั้งมาเป็น1ทีมอะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรถ้าเกิดใครที่แบบมาเรียนแล้วก็แบบโอ้ฉันอยากจะจับทีมกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็ฝันไปเถอะนะครับก็คือเขาสุ่มให้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะปรับปรุงหรือว่าอะไรหรือเปล่านะแต่เป็นเรื่องที่แย่มากผมก็เจอกลุ่มที่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากฟังก็ย้อนกลับไปฟังที่เครื่องหมายตัว i อยู่ฝั่งนี้มั้งน่าจะใช่นะครับก็ไปกดฟังได้นะครับบนเครื่องหมายตัว i นะครับก็จะมีคลิปเกี่ยวกับที่ผมเรียนตอนปี 2 อะไรแบบประมาณนี้โอเคจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ EP 3.5 ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็คือแบบช่วงปี2เนี่ยมันเป็นโควิดกำลังบูมเลยทำให้ผมที่จะต้องย้ายออกมาอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็อยากทำ EP 3.5 ขำๆไม่เฉยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคือส่วนใหญ่ก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในไลฟ์นะครับเอาเป็นว่าเท่านี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกัน อันนี้ก็โต๊ะคอมต่างๆนานานะครับผมก็ที่นอนนู่นนี่นั่นนะครับเป็น คอนโดเก่าหน่อยนะครับผมแต่ก็โอเคอยู่ได้นะครับตรงนู้นก็เลอะนิดหน่อยครับมันเป็นเก่าๆนะฮะมันน้ำมันไหลแล้วเห็ดมันขึ้น